ก็กราบสวัสดีท่านคุณผู้ชมเหมือนกันนะครับ ตอนนี้เรามาอยู่ใน map Fish เย้ ใช่เรามาอยู่ใน map Fish เพราะว่า คือผมไม่มี map อะไรเล่นแล้วผมก็เลยโพสต์เอาไว้ว่า อะไรสักอย่างนี่แหละไม่รู้จะเล่น map อะไรดีแล้วมีน้องคนหนึ่งมาบอกว่า Fish นั่นแหละแล้วผมก็มาทำ map Fish เลย มันอาจจะโพสต์นานแล้วแหละโอเค งั้นเราไปตกปลากัน ก็มีอยู่แค่นี้แหละไม่รู้ว่าจะตกไปทำไมหรอก เนี่ยมีแค่กดแบบนี้ map Fish เฮ้ย เฮ้ยอะไรอ่ะ มันตกได้ปลา อุ้ยปลาอะไรวะเนี่ย อุ้ยปลาตัวไม่ใหญ่เลยอ่ะขอตกใหม่อีกทีดิ นี่แน่นี่แน่กด เอ้ย อุ้ย ตกได้ของขวัญ งั้นผมจะลองย้ายไปเกาะใหม่ดูดีกว่าถ้าเกิดว่าย้ายได้อะ แต่ว่าไม่รู้ว่าจะตกปลาได้ไหมเพราะปลาแต่ละเกาะมันก็ไม่เหมือนกันด้วย พี่ผมจะซื้อเรือ พี่ ทำไมผมกดซื้อไม่ได้ ไม่เป็นไรระหว่างนี้ตกปลาให้รอเน็ตก่อน ก็มาช้าเกิน ตกปลากันตกปลา อุ้ยรอบนี้ได้ปลาหมึกว่ะ ตกไปอีก ตกปลา ตกปลา เพราะว่าผมจะย้ายไปก่อนไหนดีวะ ตึ๊บเอ้ย พี่ ผมจะเอาเรือได้ไง มันเอาปลาไปขายได้ไหมวะ ไม่ต้องเอาไปขายได้ไม่ใช่เหรอทำไมผมกดปุ่มไม่ได้ มันไม่มีปุ่มให้กด โอ้โนมันไม่มีปุ่มให้กดอ่ะผมทำไงดี กดออกเข้าใหม่เหรอ ตกปลาก็นานอีกเน็ตก็ช้า ระหว่างนี้เดี๋ยวดึงปลาขึ้นมาก่อน เอ้ย ปลาอะไรวะ น่าจะหนังน้อยมากเลย ขอให้ได้ปลาตัวใหญ่บ้างเถอะ ครับ รอบนี้ผมลองกดออกเข้าใหม่อีกทีเผื่อจะดีขึ้นสุดท้ายตรงนั้นมันไม่มี ก่อเฉย เฮ้ยเรือใครวะอุ้ยอยากขโมยจังเลย รอบนี้มีปุ่มกดอย่างโอเครอบนี้มีแล้วแต่กดไม่เข้า โอ้ยกดไม่เข้า กดค้างเหรอไม่ได้ ไหนลองตกปลาดิ เอาให้ไปตกปลาผมตกเอ้ยนี่นี่นี่ แล้วปุ่มก็หายไปเลยแล้วปุ่มมันก็กลับมาอีกทีเอ้ยเอ้ยผมได้อะไรผมได้อะไรผมได้อะไร ผมได้อะไรเอ้าได้แค่ของขวัญ ว่าแต่ทำไมผมไม่นี่ไอ้นี่ไม่ได้โอ้นี่ไงได้แล้ว ซื้อเรือได้ดี ซื้อเรือ200แค่นี้พอ แค่เรือแค่นี้มันก็เร็วแล้วแหละมันเร็วมากเลยเรือแค่นี้ก็เร็วแล้ว ไม่ยังเร็วเลย ไอเกิลแฟตโอเปลี่ยนเรือดีกว่า ไวทุกคนรับ เปลี่ยนเรือใหม่ไม่น่าซื้อเรือนั้นเลย เสียตังค์ไปฟรีๆเลย อ่ะงั้นซื้อไอ้นี้ก็ได้ ไปแล้วลาก่อนเพื่อนจะไปแล้วเด้อ ไปแล้วไปที่อื่น ผมว่าผมลองไปตรงนั้นดีกว่า ก่อนตรงนั้นผมไม่รู้ว่าผมจะตกปลาขึ้นมาถ้าเกิดว่าตกไม่ขึ้นผมก็ไปตรง สีม่วงดีไหม <laughs> มันอันยากมากเลยอ่ะ มันจะตกยากมากเลย ระหว่างนี้ก็คะ เออเอออืม แล้วผมขับรถเหรอ อืม นั่นไงก็อยู่ตรงนั้นงั้นเดี๋ยวผมขอตกปลาอยู่แถวๆตรงนี้ก่อน เผื่อจะได้ปลาดีมั้ง เอ้ยเดี๋ยวกล้องค้างกล้องค้าง กล้องค้างทุกคนเออ ได้กุ้ง ตกใหม่อีกที ก็ตก มันตกได้กำบาเหมือนเลยวะ ทำนี้ขอให้ได้ตัวใหญ่บ้างเถอะเอ้ยเอ้ย กุ้งโอเคไปต่อ ขอเปิดเสียงหน่อยก็แล้วกันไม่ค่อยได้ยินเสียงเลย ตรงนั้นก็อยู่ตั้งไกลเลยอะใกล้ถึงแล้ว ใกล้ถึงตรงนั้นแล้วอีกแค่นิดเดียว อีกแค่นิดเดียวใกล้ถึงแล้ว โอ้ว้าว ใกล้ถึงแล้วนะครับ โอ้ นี่ไง ถึงแล้ว มีเรือตำรวจแดด จอด ลองตกปลาดิปลาที่นี่จะเป็นยังไงบ้าง ถ้าเกิดว่าผมดึงไม่ขึ้น5 รอบผมไปจากเกาะนี้เลยนะเนี่ย โอ้ยโอ้ยตกยากว่ะ ว้า อุ้ย เออผมว่าผมอยู่แต่เกาะนี้ไปเลยดีกว่า เดี๋ยวผมเอาของไปขายก่อนอยู่ไหนวะ ไหนที่ขาย โอ้นี่ไงอยู่ใกล้ๆเลย นี่ครับผมเอาของมาขายครับ อันนี้นี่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  แป๊บนะทุกคน เดี๋ยวผมกินข้าวก่อนแป๊บ เพราะตอนนี้ผมกินข้าวแล้วก็เล่นไปด้วย งำ ปลาอยู่บนที่สูง นี่เนี่ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยปลาตัวใหญ่ปลาตัวใหญ่ ปลาอะไรวะ ลองดูดิ ที่นี่มันมีแต่ปลาใหญ่ๆเลยอะ นี่เนี่ยนี่เนี่ยนี่เนี่ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยปลาตัวใหญ่ด้วย โอ้ยตัวใหญ่จริงเลยวะ ตกไปอีก ตกไปเรื่อยๆเลย ตกไปเรื่อยๆเลย แป๊บนะเดี๋ยวผมขอเปิดของขวัญก่อนของขวัญมีอะไรบ้าง ดูกันว่าจะได้อะไร อืม อืม มันจะได้เบ็ดตกปลาอันไหนไหมเนี่ย เพราะว่าครั้งนี้ผมไม่ได้เบ็ดตกปลาหรอก ได้แต่อาหารปลา อ้าว โอเค โอ้ ให้เลือกอันไฟ ตก ขอให้ได้ของดีๆขอให้ได้ของดีๆ เอ้ย ตัวอะไรวะ ขอดูหน่อยคือตัวอะไรแล้วมันตัวใหญ่ไหม โอ้ยผมจับได้งูอ่ะ จับมาขายก่อน ตัวแค่3ตัวผมมันจะสุ่ม ต่อไปของผมผมคิดว่าผมน่าจะต้องไปกระดูกสีส้มตรงนี้อะไรวะ เพื่อนให้มาตกเป็นเพื่อนไหม อันนี้เดี๋ยวฉันตกเป็นเพื่อน ตัวนายเหรอ นะเพื่อนเดี๋ยวฉันไปตกเป็นเพื่อนนะเพื่อน ไปตกเป็นเพื่อน ไงเพื่อนตกเป็นไงบ้าง เอาเพื่อน โอ้ ผมได้ปลาโอ้ย ปลาเต็มหน้าผม โอ้ยนายใช้เบ็ดตกปลานั้นได้ไงอ่ะเพื่อนอยากได้บ้างอ่ะ ปลาก็กระเด็นมาโดนตาหน้าฉันเลยอ่ะ ปลามันจิกหน้าฉันโอ้หวังว่ารอบนี้น่าจะไม่กระเด็นโดนนะเพื่อน โอ้ย โอ้ยทำไมรอบนี้ดึงขึ้นยากแท้ โอ้ วันนี้เรามาตกเป็นเพื่อนคนหนึ่ง อุ้ย ยิ่งเจ็บยิ่งเจ็บนิ้วอยู่ได้ผมเนี่ย ไม่ใช่เป็นสีขาวฉันใช้เป็นสีแดง กดไปเรื่อยๆนี่ไงนี่ไงนี่เอ้ย ได้แต่ปลาสีดำอ่ะ ทำไมผมชอบกดไม่เข้าวะ โอ้เพื่อนนายได้ปลาตัวใหญ่กว่าฉันอีกอะ ทำไมนายถึงได้ใหญ่กว่าฉันตั้งเยอะเลย ฉันไม่เห็นได้ใหญ่กว่านาย เพื่อนนายตกเหนื่อยไหม เพื่อนนายตกเหนื่อยไหมอะ เออลืมไม่ดูเลย อ่ะ อ่ะ โอ้โอ้ เดี๋ยวเอาปลาไปขายกัน ชอบขายเร็ว ขอดูหน่อยว่ามีเบ็ดตกปลาไหนบ้าง ร้านขายของอยู่ตรงนี้ เสียงอะไรอ่ะ มีฮอทดอกด้วย ผมรอซื้อกระดูกไอ้นี้ดีกว่า โอ้ยคนเขาไม่มี Robux เพื่อนเดี๋ยวไปตกปลาเป็นเพื่อนอันนี้ นี่จะเป็นปลาให้นาย อุ้ยนายตกได้ฉันเหรอเนี่ยโอ้ จะเปิดเสียงอ่ะ โอ้ย ตกได้เป็นชิ้นเหรอ ลืมใส่ไออะไรสักอย่างเลย นะ โอ้ย ใครมันเอาเรือมาบังวะ โอ้เพื่อนเรือนายดู มากอะ รู้กว่าฉันอีกเรือฉันสีส้มอยู่ตรงนั้น ไม่อยากใช้ตังค์เยอะ ไม่แน่ ไปเรื่อยๆ ผมคิดว่าผมต้องไปเล่นจากแมป Dandy World ไหมเนี่ย แต่คลิปนี้ก็น่าจะมี EP 2หรอมั้ง เอ้ย เฮ้ยเพื่อนให้ตกได้อะไรอ่ะ เพื่อนแบ่งฉันด้วย ได้ตัวอะไรอ่ะเพื่อน เขาเปิดของขวัญหน่อยก็แล้วกัน ของขวัญ แค่ไม่กี่อันหรอก มีแต่ของดีๆอ่ะผม โอ้ ดีก็บ้าแล้ว เฮ้ยรอบนี้ตกได้ไฟ น่าเป็นไป ได้มาแล้วที่ตกปลาเนี่ยแบบนี้ โอ้ย ตกได้ปลาตัวนั้นจริงเหรอ ทำไมมันมีแต่ปลากากๆเลยเนี่ยที่ผมตกได้เนี่ยผมต้องใช้ อะไรเนี่ยผมต้องใช้เบ็ดตกปลาอะไรเนี่ย ขึ้นบก หาปลา ไปเหมือนเดิม คลิปนี้อาจจะไม่ค่อยมีอะไรมากนะเพราะผมโคตรเบื่อเลย จริงผมโคตรเบื่อ เบื่อมากๆแต่ว่าไม่รู้ว่าจะย้ายไปเกาะไหน ถ้าเกิดว่าผมย้ายไปเกาะนั้นผมกลัวว่าผมจะยกไม่ได้แล้วผมก็ต้องย้อนกลับมาที่นี่เนี่ย ทุกครั้งที่แล้วผมยกปลาไม่ขึ้นเลย แต่ว่าแบบนี้มันก็คล้ายๆกับ Blox Fruits นะแต่ว่าแค่ ปีจากพวกผลอะไรแล้วก็ต่อยไอ้พวกสัตว์ประหลาดไอ้ พวกนั้นทำ quest เปลี่ยนจากกลายเป็นตกปลา แล้วก็เอาไปขาย แล้วก็ย้ายเกาะ Blox Fruits นั่นแหละ แต่ว่าคือผมเล่น Blox Fruits ไม่เป็นแล้วผมก็ไม่ชอบเล่นด้วยเมื่อแต่ก่อน ใครที่อยากให้ผมเล่นแบบอะไรก็มาบอกผมหน่อยนะคือผม ไม่มีใครคุยด้วยเลยแล้วผมก็อยากคุยกับทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้เนี่ย ผมคุยได้นะเพราะคือแบบคนที่เข้ามาดูช่องผมแบบดูไม่เยอะแล้วก็ ทักไปไม่เยอะเลย อือ โอ้ย มันตกยากมากเลยเนี่ย เมื่อไหร่ผมจะตกได้ปลาใหญ่สักทีว่าผมไม่ตก คือผมตกปลาใหญ่ไม่ได้สักทีเลยอะ คือผมสงสัยอย่างหนึ่งนะทำไมปุ่มผมมันกดไม่เข้าวะ กดไม่เข้าอีกแล้ว ฮ่า นี่ ตกปลาอยู่ในน้ำได้ไหมเนี่ย หาปลาในน้ำก่อน โอ้ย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 จะหมดจะหมด เนี่ยเดี๋ยวตกปลาฝั่งนี้ นี่เนี่ย อุ้ยเฮ้ยโผตกขึ้นเรือคนอื่น โอ้ยทำไมมันกดไม่เข้า เผื่อตรงนี้มันมีปลาอะไรอยู่ผมจะตกฝั่งนี้ ตกฝั่งนี้ไปเลย ได้ปลาแล้ว อ่ะงั้นเดี๋ยวผมจะลองย้ายไปก่อนนั่นดูเผื่ออาจจะตกดีขึ้นหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจ เดี๋ยวขายปลาก่อน ก่อนจะย้ายไปก่อนนั้น โอเคเตรียมตัวออกเดินทางลงไหนเรือผมมันจะขึ้นได้ไหมวะ โอเค เตรียมตัวออกเดินทางไปที่อื่นเฮ้ยเฮ้ยทำไมเรือผมต่อย เดี๋ยวนะทำไมเรือผมเร็วเนี่ย เดี๋ยวทำไมรอบนี้เรือผมมันเร็ววะ เดี๋ยวทำไมเมื่อกี้เรือผมมันเร็วกว่าตอนที่ผมขับถอยหลังเดี๋ยวผมจะลองขับถอยหลังดู ตอนนั้นทำไมเรือผมเร็ววะ ไม่รู้ดิเดี๋ยวขอกลับเรือก่อนจิ๊บ ใกล้ถึงก่อนนั้นแล้ว ถ้าเกิดว่าตกปลาไม่ขึ้นก็จบคลิปเลย นั่นแหละ เหมือนที่นั่นผมเคยไปเลยอ่ะ อ๋อที่นี่ผมเคยมาแล้วแล้วผมก็ตกปลาไม่ขึ้น ที่นี่มันคือเกาะอะไรวะถ้าผมจะตกปลาขึ้นไหม มาลองดูก่อนว่าตกปลาขึ้นไหม ถ้าไม่ขึ้นก็ ว้ามันตกไม่ขึ้น มันตกไม่ขึ้น บอกแล้วตกไม่ขึ้นของแท้ เดี๋ยวขอมาซื้อเบ็ดตกปลาก่อนมาซื้อได้ไหม โอ้ย เอาอัพได้อยู่เหรอ อ๋อ ไปดูของก่อนดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง ไปดูของกัน ไปตกปลานี่ราคากี่บาทวะ ตังค์ผมถึงไหม โอ้ อีกแค่นิดเดียว อีกแค่นิดเดียว เดี๋ยวลองตกปลาดิ มันจะได้ไหม โอ้ย โอ้ย ปล่อยเลย ตกยังยากอะ ใครเขาจะไปตกได้ โอ้ ทำไมมันตกไม่ขึ้นนะ โอ้ย โอ้ย